สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามารู้จักโปรเจกต์ DIY สุดเจ๋ง ที่เหมาะกับสาย IoT สายประหยัด และคนที่อยากรู้ว่าบ้านตัวเองกินไฟเท่าไหร่กันแน่ โปรเจกต์นี้คือ DIY Sonoff TH บวก PZEM ศูนย์สี่ ที่เราสามารถทำให้กลายเป็น Energy Dashboard ส่วนตัวได้แบบง่ายๆ แต่เจ๋งเหมือนของมืออาชีพเลยครับ สิ่งที่ทำให้มันพิเศษคือ มันสามารถวัดได้ทั้งพลังงานไฟฟ้า อุณหภูมิ และความชื้น ครบจบในระบบเดียว เราใช้ Tasmota Firmware ที่เป็น Open Source ใช้งานง่าย ไม่ต้องเขียนโค้ดเยอะ ตั้งค่าเพียงไม่กี่ขั้นตอน ก็สามารถส่งข้อมูลผ่าน MQTT ไปยัง HiveMQ Cloud ได้เลยแบบ Real-time จากนั้นเราก็เอาข้อมูลเหล่านี้มาทำ Dashboard สวยๆ ด้วย HTML แสดงกราฟไฟฟ้า แรงดัน กระแส กำลัง วัตต์ หน่วยไฟ พร้อมอุณหภูมิและความชื้น ดูได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านมือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์ ต้นทุนล่ะ ไม่ถึงพันบาทครับ แต่ได้ฟังก์ชันระดับ Smart Energy Meter มืออาชีพ และที่เด็ดสุดคือ ระบบนี้เปิดให้เราปรับแต่งได้เองหมดเลย อยากให้มันแจ้งเตือนเมื่อใช้ไฟเกิน ตั้ง Rule ให้ปิดโหลดอัตโนมัติ หรือเชื่อมต่อกับ Home Assistant เพื่อสั่งงานทางบ้านก็ทำได้หมด สรุปง่ายๆเลยครับ ถ้าใครอยากมีระบบวัดไฟที่ครบ วัดได้ทั้งพลังงาน อุณหภูมิ ความชื้น ส่งข้อมูลผ่านคลาวด์ และมี Dashboard สวยๆ ดู Real-time โปรเจกต์นี้แหละครับ DIY Sonoff TH บวก PZEM ศูนย์ศูนย์สี่ บวก Tasmota บวก HiveMQ บวก HTML Dashboard คือคำตอบที่คุ้มค่า ใช้งานได้จริง และขยายต่อยอดได้ไม่รู้จบ ขอบคุณที่รับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วมาทำ Energy Dashboard ของคุณเองกันนะครับ